ได้พอกินอยู่พี่น้อง โอ้ ได้หลายเติบเลย สบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวมุกก็มาติดจักจั่นพี่น้องเอ้ย หากะเฮ็ดยางติดจักจั่นแล้วพี่น้องเอ้ย มีอยู่ <coughs> นี่มันก็สวยเลย บ่ายโมงแล้วพี่น้อง จักจั่นหลายอยู่ แต่มันลักนะ บ่ฮ้องเลยพี่น้อง มันบ่ฮ้อง นี่เฮาก็ได้แล้วนะพี่น้องเอ้ย ได้สี่ห้าโตแล้ว หากะติดเมื่อกี้นี้นะ ไปพี่น้อง ไปหาเลาะติดจักจั่นเนาะ เบิ่งให้หมู่ให้เบิ่งพี่น้อง จักจั่นมันอยู่แบบนี้นะพี่น้องนี่ ปกโปดอยู่นี่ เห็นบ่ กกไม้หลายพี่น้อง ปกโปดอยู่ ลักเลยพี่น้องเอ้ย โอเคละ มันนั่นมันสวยแฮงนะ มันจะลักเลย โอ้ มันมืดนะพี่น้องเนาะ บ่อยากเห็นปานใด มันเหลื่อมนะ เดี๋ยวๆๆ มันเอาไปต่ำเอา นี่พี่น้อง โอ้ ไม้ยาวโพด นี่ โอ้ บ่ฮอด สองเลยพี่น้อง นี่สอง โอ้ หมานฮอดนะ โอ้ ตกละ นี่พี่น้อง ตังบ่าวมุกบ่ดีปานใดพี่น้องเอ้ย ยางไม้ ยางไม้เดื่อพี่น้องเอ้ย เก็บ เก็บ สองตัวบาดเดียวเลยพี่น้อง <coughs> มีอยู่จักจั่นนั่นน่ะ มีอยู่ มีหลายอยู่พี่น้อง โอ้ กกมันแฮงหลาย กก ให้พี่น้องเบิ่ง ให้พี่น้องเบิ่งพี่น้อง นี่ตัวนี้พี่น้องนะ เห็นบ่ นี่ มันบ่เห็นคักเลยพี่น้อง มันเหลื่อม หาเลาะเบิ่งก่อนพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวมุกให้เบิ่งจักจั่นเนาะพี่น้องเนาะ แม่นเบิดเลยพี่น้อง โอ้ อยู่ใน โปดอยู่ นี่บ่พี่น้อง ตามกกไม้นี่ แม่นเบิดเลยพี่น้อง เทิงกกไม้ห้าว กกกระโปะอยู่ หลายอยู่ หลายอยู่พี่น้อง เดี๋ยวบ่าวมุกจะเอาไม้มาติดหน่อยพี่น้อง กกมันกันนะ นี่ แม่นเบิดนะ โอ้ เทิงหัวบ่าวมุกอันนี้มีพี่น้องนี่ นี่ นี่ โอ้ หลาย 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 ติดตรี ตรี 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 แปะ แหน่ เรียบร้อยพี่น้อง ไม้ก็จะยาวก็จะติดยากหน่อยหนึ่งพี่น้อง มันบ่ฮ้องเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ย โอ้ ตกนะ บ่ฮ้องพี่น้องนี่ ตกก็อีบนะพี่น้องมัน เรียบร้อยครับผม โอ้ย ตกแล้วพี่น้อง อ้าว ไปแล้ว โอ้ มาแต่ถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ย กะอย่ามันเนาะพี่น้องเนาะ บ่ทันตัวนี้กับตัวใหม่ ให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งนำเดียว ติดจักจั่นฮอบแรกของปีนี่ ได้ส่ำใด เรียบร้อยพี่น้อง ตัวที่สอง ตัวหนึ่งตกก่อนละ ตัวที่สอง ตัวที่สอง ยังจักจั่นหลับ เยอะแยะ เยอะแยะ อ่ะ ค่อยเก็บไปทีละตัวเท่าไหร่พี่น้อง บ่าวเพชรเพิ่นเข้าเวียกมาพี่น้องเอ้ย มา เพิ่นก็ยังบ่ได้เฮ็ดตังเนาะ บ่าวมุกก็เฮ็ดก็ยังบ่เป็นปานใด ก็อย่าพอได้ติด บ่ให้มันเป็นปานใด อย่าให้มันย้อย อย่ามันพี่น้อง นี่ เรียบร้อยแล้วนี่ นี่ เห็นบ่ โอ้ ตกแล้ว ตกแล้ว โอ้ กาวบ่มุกเป็น เอ้า นี่พี่น้อง ได้เก็บเอาคู่โต เอาเลยพี่น้องเอ้ย นี่ ใกล้ๆ จะได้ ใกล้จะพอกินแล้ว เอาเป็นหยังพี่น้องเอ้ย งานแรกของปี การหาจักจั่น นี่แหละ ยากหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ จับกล้องเบื้องหนึ่ง จับเบื้องหนึ่ง เอากะอย่า ให้พี่น้องได้เบิ่งพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวตก มันจะตก กาวบ่มุกกะ กาวมันยุ้ยพี่น้องเอ้ย กาวยางไม้เดื่อนะ นั่นแหละพี่น้อง เรียบร้อยแล้ว โอ้ ธรรมดาเด้อพี่น้อง ดักลัดอยู่เฉย มีแต่ตัวผู้เด้อพี่น้องเด้อ ยังบ่เห็นตัวแม่จักตัวเลยนะ เอ้า พี่น้อง ยังฮ้องยั่วๆ อยู่นี่ อ๋อ พี่ ตัวนั้นมันบ่ถึงไม้ บ่ถึงไม้พี่น้อง มาเบิ่งเหี่ยวมันเปียกเบิดเลย นี่พี่น้อง นั่นน่ะ เต็มเทิงเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ กล้ามนี่ หลาย อยู่ในไม้เตะพี่น้องนี่ มันหลามอยู่ นี่ยังยั่วอยู่เลยพี่น้อง โอ้ โปดนี่ นี่ก็ได้พอกินเลยพี่น้องเอ้ยนะ น้องเอ้ย นี่ เอาไป กาวมันย้อย มันมีแต่ตกลงจากไม้ จักจั่นนี่หลายอยู่ว่านะ ติดบินมา ติดบินมาพี่น้องเอ้ย เด้อ ถ้าตังบ่มุกดีนี่ โอ้ กาวมุกมันบ่ดีปานใดพี่น้อง มันย้อย ติดแล้วตก ติดแล้วตก จั่นมันหลามมันเทิง มันจังแห่แล้วพี่น้อง มันค่ำแล้ว ตกนี่แหละพี่น้องนี่ พอได้อยู่พี่น้อง จักจั่นเนี่ย ผมเข้าบ่ออกบ่ได้เลยนะแถวนี้ โอ้ย บินอยู่พี่น้อง ผม จักจั่นบ่ล่ะพี่น้อง มันบินสวนไปสวนมา สวนไปสวนมาอยู่นะ ยังบ่ได้อยู่ มือบ่มุกบ่เป็นเอาเลย เอาเลยพี่น้อง มือ ย่างไม้พี่น้องเอ้ย ย่ามัน หาอยู่หากินนะพี่น้องเนาะ เรียบร้อยพี่น้อง เรียบร้อย เรียบร้อย เดี๋ยวบ่าวมุกสิพาเข้าไปเบิ่งกกมันพี่น้อง เบิ่ง ไป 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 เบิ่งก่อน เบิ่งก่อน มันยังติดหลายกระโดดแท้ เบิ่ง นี่ก็บ่าวมุกก็พอละ พอกินละ ให้พี่น้องเบิ่งก่อนพี่น้อง มันหลามๆ พี่น้อง แม่นเบิดเลย หลายเลยจักจั่นแบบนี้ แม่นเบิดเลยพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวมุกสิดึงให้เบิ่งเด้อ ก็ยังบ่อยากไปพี่น้อง บินกลับคืนมาคือเก่า ไม้บ่าวมุกมันสั้นโพดพี่น้อง มีเบิดตามง่าไม้นี่ ไม้อ่อน ไม้ถึง ไม้บ่ถึงมัน ก็ประมาณหม่อง 100 นะพี่น้องเอ้ย พอละ ไป เมือไปพี่น้องเอ้ย อยากเข้าแล้ว เมือก่อนพี่น้องเอ้ย บัดนี้อยากเข้าแล้ว ได้ประมาณหม่อง 100 หนึ่ง บ่หลายปานใด เหี่ยวมันเหี่ยวลงมาเต็มหน้าเลยพี่น้อง เอาเมือก่อนพี่น้อง อยากกินข้าวแฮงนะ บ่าวมุก ขอบใจหลายๆ ได้พอกินอยู่พี่น้อง โอ้ ได้หลายเติบเลย ได้อยู่ ได้อยู่